สภาวะโลกนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าวิตกนะครับ จาก global warming โลกร้อนที่เราพูดกันจนกระทั่งติดปากกัน วันนี้เรามีคำใหม่ global boil แล้วนะครับ คือหมายความโลกเดือดแล้วเนี่ยนอกจากเหตุผลที่เราพูดกันอย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้น ปรากฏที่เมืองจีนเวลานี้น้ำท่วมขนาดหนัก แต่มุมอีกโลกหนึ่งปรากฏว่าเกิด heat wave ขึ้นมา มีความร้อนเกิดขึ้นมาอย่างมากมายก่ายกองเลยอย่างในยุโรปเป็นต้นมีไฟป่าเกิดขึ้นนั้นฝนแล้งน้ำท่วม เกิดพายุเกิด heat wave อะไรต่ออะไรต่างๆ นั้นเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษย์ก็ต้องเผชิญทุกมุมโลกเลยนะครับ และโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยถ้าเหลียวกลับมาดู เวลานี้เราชะล่าใจไปนิดนึงคิดว่าจะมีน้ำแต่ว่าพอดูตัวเลขขึ้นมา สถิติก็โชว์ให้เห็นความน่าเป็นห่วง เพราะจาก 35 เขื่อนนั้นปรากฏว่ามีอยู่ถึง 27 เขื่อนนะครับที่อยู่ในสภาพที่น้ำน้อยเหลือเกินนะครับมีเพียง 7 เขื่อนเท่านั้นเองที่อยู่ในสภาพที่น้ำมาก หมายความว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศนั้นอยู่ในสภาพที่น่าจะเผชิญวิกฤตในการข้างหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงมันก็มีปรากฏการณ์อยู่แล้วนะครับ ชุมชนต่างๆ ซึ่งเป็นนับร้อยนับพันที่ ในโครงการของสมเด็จพระชนกาธิเบศรได้ทรงทำมานั้นเราได้สำรวจตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาในภาวะที่เกิดความแห้งแล้งถูกผลกระทบอย่างกว้างขวางนั้น ปรากฏว่า 87% นะครับไม่โดนกระทบเลย เพราะว่ามีภูมิคุ้มกัน มีน้ำในแปลงเป็นอะไหล่ไว้ เหมือนมีการออมทรัพย์แต่แล้วออมน้ำแทนนะครับ คือเก็บน้ำเวลาน้ำมีขึ้นมา และมี 13% โดนผลกระทบแต่ก็สามารถจัดการได้ พิสูจน์ว่าถ้าหากเราลุกขึ้นมาจัดการด้วยความรู้รักสามัคคีเนี่ยโดยมีวิทยาศาสตร์มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือและพยายามสร้างภูมิคุ้มกันไว้ เราก็จะสามารถมีน้ำในแปลงได้ ในยามวิกฤตอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะฝากจำคาถาไว้3ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือว่าหาน้ำได้ครับ เก็บน้ำไว้ครับ แล้วก็ใช้น้ำเป็นครับ และนอกจากท่องคาถาแล้วลงมือปฏิบัติตามคาถานั้นด้วยนะครับ เราจะรอดครับ รวมทั้งตัวเราด้วย ประเทศชาติในส่วนรวมก็จะรอดด้วย ลูกหลานเราก็จะสุขสบายตลอดไปครับ
SCG Passion for Better.